คือผมเห็นรูปวันนี้เราค่อนข้างตกใจนะครับ ระหว่างรูปการเปรียบเทียบกันระหว่าง เอ่อบอสพอลนะครับกับบอสกันนะครับโดยที่ความแตกต่างคือ คุณกันนะครับนั่งห่อตัวนะครับแววตามีความทุกข์ซึมเศร้ามากๆครับ ทั้งปากตาปลายจมูกแล้วก็ใบหูนะครับ คือความเครียดจนไม่รู้จะมีจุดไหนที่มันไม่เครียดแล้วนะครับบนใบหน้านะครับทีเนี้ยผมมาดูหน้าคุณคุณพอล น่ากลัวมากครับเพราะว่าเขายิ้มแล้วหัวเราะแม้ว่าจะเป็นภาพนิ่งนะครับแต่ว่าภาพนิ่งนี้มันมันมีการเคลื่อนไหวที่ถูก จับไว้นะครับ คือผมพูดไปนะครับเมื่อวานว่า คนที่ปรับตัวได้ดีคนที่ไม่เครียดเลยในระยะเวลาที่มันควรจะเครียดนะครับเป็นบุคคลที่น่ากลัวนะครับ คือ ใน ฆาตกรหรืออาชญากรในหลายๆคดีนะครับก็มีการยิ้ม มีการหัวเราะแม้กำลังถูกพิจารณาคดีอยู่หรือในขณะที่ถูกจับกุมนะครับซึ่งบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า รอยยิ้มของคุณพอลเนี่ยเป็นการยิ้มกลบเกลื่อนหรือเปล่าเพราะว่ามีหลายคอมเมนต์นะครับมาให้ทัศนคติให้ความเห็นว่าบางคนเขาเครียดเขาก็ยิ้มกลบเกลื่อนนะครับแต่รอยยิ้มผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับรอยยิ้มมนุษย์เรามีทั้งหมดสิบเจ็ดรูปแบบนะครับ สิบเจ็ดแบบนะครับที่มนุษย์เราจะยิ้มได้ ซึ่ง มีแค่แบบเดียวเท่านั้นที่เป็นรอยยิ้มจริงใจนะครับที่มาจากใจจริงๆ
มีคนบอกว่าที่เขายิ้มหรือหัวเราะแบบเนี้ย เป็นเพราะว่าเขาพาเพื่อนเข้าไปติดกับเขาได้หรือเป็นเพราะเขารู้สึกว่าเขารอดแน่
อืม เป็นไปได้หลายอย่างเลยแต่เป็นคนเราเมื่ออยู่ในสถานการณ์แบบนี้มันจะมีความสุขด้วยด้วยเรื่องอะไรบ้างนึกออกไหมครับคือความสุขที่ลากคนอื่นมาเกี่ยวข้องอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าสิ่งไหนจะทำให้ให้คนมีความสุขได้นะครับอีกอย่างหนึ่งเป็นข้อสันนิษฐานที่ผมรู้สึกว่า อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานส่วนตัวซึ่ง ผมไม่ได้อวยตัวเองนะครับข้อสันนิษฐานผมไม่ค่อยผิดเท่าไหร่นักนะครับดูจากสถิติทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์ออกมานะครับ บุคลิกภาพแบบนี้ที่แสดงออกมาในสถานการณ์ที่ไม่น่าเชื่อแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นความผิดปกติทางด้านความคิดและบุคลิกภาพครับ อาจจะเข้าข่ายโรค narcissistic นะครับ หรือบุคลิกภาพหลงตัวเอง ซึ่งพบได้บ่อยครั้งในอาชญากรนะครับ คนจำพวกนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้หมายถึงคุณพอลนะครับ ผมอธิบายเรื่องโรค narcissistic หรือบุคลิกภาพหลงตัวเองนะครับ คนจำพวกนี้จะไม่รู้สึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นเป็นเรื่องที่ผิดเลยนะครับ